สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายก็จะชวนมาทำปุ๋ยหมักในตะกร้าอีกเหมือนเดิมค่ะ แต่การทำปุ๋ยหมักในครั้งนี้นะคะต่ายจะใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีลงไปนะคะ นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นใบไม้แห้งนะคะ เศษพืชสด เศษหญ้าที่เราถอนมาหรือของเหลือของใช้ในครัวนะคะ อย่างเช่นพวกเศษผักเศษผลไม้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็จะชวนทุกคนมาทำปุ๋ยหมักในตะกร้าค่ะ ซึ่งเป็นการทำแบบง่ายๆนะคะ อันนี้ใส่ใบไม้แห้งลงไปนะคะ ทุกคนเนี่ยอาจจะมีหญ้าสดปนมานิดหน่อยนะคะ เศษใบไม้แห้งใส่ลงไปแล้วนะ ก็จะโรยด้วยปุ๋ยคอกค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นปุ๋ยคอกธรรมดาวางไปค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะต่ายมี เนี่ยค่ะ เป็น เศษผักนะคะ เหลือๆจากในครัวค่ะ เราก็เอามาใส่ลงไปด้วยเลย คือมีอะไรก็ใส่ลงไปเลยอะค่ะ ทุกคนทำแบบง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ ใส่เลย แล้วก็วันนี้นะคะต่ายมีเศษหญ้านะที่ถอนจากรอบๆแปลงผักเมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวก็จะมาใส่รวมกันด้วยค่ะ นี่ค่ะ จะเห็นได้ว่าใบไม้แห้งนะคะ หรือพืชสดหรือเศษผักนะคะต่ายก็ใส่ปนกันเลยค่ะ ใส่ไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยคอกค่ะ ถ้าวันนี้นะคะเรามีเศษใบไม้แห้ง มีเศษพืชสดเท่านี้นะคะ เราก็ใส่ไปเท่านี้ค่ะทุกคน ใครมีไม่เต็มตะกร้าก็ไม่ต้องใส่ถึงขั้นเต็มตะกร้าก็ได้นะคะ แล้วก็รดด้วยน้ำเปล่าค่ะ ให้มีความชื้นเกิดขึ้นนะคะ เท่านี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ วันหลังเรามีเศษผักอีก เรามีเศษหญ้าสดอีกหรือใบไม้อีก เราก็เอามาใส่ลงในตะกร้าใบนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะต่ายก็มีเป็นตัว เนี่ยค่ะ เศษ พวกเปลือกผลไม้นะคะ เปลือกเงาะเปลือกส้มต่างๆนะคะ เราก็นำมาเพิ่มในตะกร้าปุ๋ยหมักที่เราทำไว้เมื่อครั้งก่อนได้เลยนะคะ เนี่ยใส่ไปเลยค่ะ เมื่อสักครู่ต่ายใส่ใบไม้แห้งปนไปด้วยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะเพิ่ม เศษหญ้าสดหรือใบไม้แห้งลงไปอีกสักหน่อยก่อนนะคะ ให้เขาเต็มตะกร้า ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ ปุ๋ยคอกค่ะ ชั้นบนนะคะ เดี๋ยวแต่ขอเติมปุ๋ยคอกลงไปอีกนิดนึงค่ะ อยากให้เขาย่อยสลายเร็วนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยคอกเพิ่มลงไป เก็บพวกเศษหญ้านะคะ สอดเข้าไปใต้ๆเลย นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะต่ายก็มาเพิ่มเศษใบไม้แห้งนะคะ ลงไปให้เต็มตะกร้าค่ะ เพราะว่าตอนที่หมักได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ ก็มีการยุบตัวลงไปสักหน่อยค่ะ ก็เลยได้มาเพิ่มเศษใบไม้แห้งลงไปให้เต็มตะกร้าเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนและนี่ก็คือปุ๋ยคอกหมักนะคะ เมื่อระยะเวลาผ่านไปค่ะ ทุกคนตอนนี้นะ ก็ผ่านไปประมาณ 2 เดือนแล้วค่ะ ต่ายก็ได้มาคลุกเคล้านะคะ แล้วก็นำมาตากแดดค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าข้างล่างเขาย่อยสลายเกือบหมดแล้วค่ะทุกคน เนี่ยก็จะมีใบไม้แห้งบางส่วนนะคะ ที่ยังไม่ได้ย่อยสลายนะ อาจจะมีไข่มดนะคะ แล้วก็มีมดดำนะคะ ยั้วเยี้ยอยู่นะ เราก็ตากแดดให้แห้งนะคะ เพื่อที่ให้เป็นการไล่มดออกไปนะคะ แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ นี่ค่ะ ย่อยสลายดีแบบนี้นะคะ เราก็ได้ปุ๋ยหมักค่ะ สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะ เดี๋ยวต่ายจะนำไปตากไปผึ่งแดดก่อนค่ะ นี่ค่ะก็คือปุ๋ยนะคะ ที่ต่ายได้ทำไว้ในตะกร้าค่ะ จะเห็นได้ว่าพวกเศษพืชสดเนี่ย ย่อยสลายไปเกือบหมดเลยนะคะ จะเหลือก็แต่ใบไม้แห้งค่ะ ตากผึ่งไว้แบบนี้นะคะ อันนี้เศษขยะ เนี่ยเขาก็จะมีพวกสิ่งมีชีวิตนะคะ แมลงมดต่างๆนะ กิ้งกืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ตากแดดไว้ค่ะ เพื่อให้เขาออกไปจากกองปุ๋ยหมักของเรานะคะ เราจะได้นำไปใช้ประโยชน์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะ ค่ะ และเมื่อเราตากแดดนะคะ ประมาณ 1-2 วันแล้วนะคะ เราก็นำปุ๋ยหมักตัวนี้ไปใช้ประโยชน์ใช้งานได้เลยค่ะ ปุ๋ยหมักตัวนี้นะคะ จะใส่พืชใส่ผักใส่ไม้ประดับไม้ดอกอะไรก็ได้เลยนะคะ ใส่ได้กับพืชทุกชนิดเลยค่ะ หรือบางคนนะคะ จะนำไปปรุงดินได้เลยนะคะ ปุ๋ยหมักที่ต่ายทำในครั้งนี้นะคะ ก็พอดีกับผักสลัดเลยค่ะ ที่ต่ายได้เพาะเม็ดไว้นะ นะคะ ใส่ไปได้เลย เป็นช่วงที่ถึงเวลาใส่ปุ๋ยพอดีเลยนะคะ ต้นละ1กำมือได้เลยค่ะ แล้วก็นำมาใส่ที่ต้นมะเขือนะคะ ที่ต่ายได้ปลูกในกระถางค่ะ นะคะ ต้นละ1กำมือค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะต่ายก็จะนำมาใส่ผักกาดด้วยค่ะ นี่เราก็ค่อยๆใส่ไปนะคะ ตามโคนต้นได้เลย บางหลุมที่ว่างๆอยู่นะคะ คือต่ายถอนไปกินแล้วค่ะ ต่ายก็เองก็ไม่เข้าใจนะคะ คือปลูกพร้อมกันนะคะ แต่ว่าโตไม่พร้อมกันนะ เนี่ยค่ะ บางต้นเนี่ยยังเล็กอยู่เลยนะคะ ส่วนต้นนี้ก็โตแล้วนะ ส่วน2หลุมนี้3หลุมนี้เนี่ยนะคะ ต่ายก็ถอนไปกินเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เป็นสาระแหน่นะคะ ที่ปลูกอยู่ในล้อยางค่ะ เจริญเติบโตดีมากๆเลยนะ ทั้งหมดมีแค่3ต้นเองนะคะ จากจุดเริ่มต้นไต่ขยายพันธุ์ไต่ปลูกโดยการปักชำค่ะ 3ยอดเท่านั้นนะคะ ทุกคนเขาแตกกิ่งก้านสาขาดีมากๆเลยนะ ก็บำรุงด้วยปุ๋ยหมักแบบนี้แหละค่ะ ค่ะ ก็เท่านี้นะคะ การทำปุ๋ยหมักในตะกร้าอย่างที่ต่ายได้แนะนำไปนะคะ ซึ่งสามารถนำทั้งใบไม้แห้ง นำทั้งเศษหญ้านะคะ ที่อยู่ในแปลงผักของเรา หรือว่าจะเป็นเศษเหลือๆจากในครัวทั้งเศษผักหรือเปลือกผลไม้นะคะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กันค่ะ ทุกคนเป็นการเปลี่ยนขยะในบ้านนะคะ ให้เป็นปุ๋ยนั่นเองค่ะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ